โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Block X Ninja นะครับผมวันนี้ก็ จะมารีวิวคามะและบอกจุดเกิดทั้งหมดของคามะนะครับมา เริ่มคามะแรกนะครับผมจะเป็นคามะสายฟ้า
นายลืมใครไปเปล่า
อ้าวขอโทษ โอเควันนี้ก็มากับช่อง
อ่า คิมคุงเชียร์ Channel ต่อต่อไปต่อเลยไป
วันนี้เราจะมารีวิวคามะทั้งหมดนะครับผมก็ แล้วก็บอกจุดเกิดได้สำหรับคนที่อยากได้ อันแรกจะเป็นคามะสายฟ้า เกิดที่เมืองอะไรคิม
เกิดที่มันยิมบัสเกิดใกล้ๆกับสองหางเป็นระหว่าง
เดี๋ยวบอก
ตรงสะพานเลย
เดี๋ยวพาไปดูจุดเกิด
พาไปดูจุดเกิดปะ
โอเคนี่นะครับนี่มันจะเป็นประมาณนี้นะมีเขามีนี่ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นลายแบบนี้มาเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ skill อยู่นี่ คลิกขวา Q ไม่มีอะไร Z โอ้เฮ้ย เอ้ยอย่ายิงดิ Z อยู่นี่ Z เอ้ยอย่า คิม เข้าไปเท่าไหร่อ่ะ
เข้าไปแสน หนึ่ง110,000 120,000เอาง่ายๆตอนเนี้ย
ลองใหม่
รวม ถ้าแรง S อะถ้าแรง S 3อะ150,000ได้150,000ได้ถ้าแรง S 3 150,000ได้
โอเค ก็เดี๋ยวเราพาไปดูจุดเกิดนะครับก็ให้ทุกคนมาที่โฮคังเงะตรงนี้
มั้ง
แล้วก็ตามผมมาเลยนี่นะครับตรงนี้ตามผมมาเลย
มาก่อนเลย
นี่ตามผมมาเลยตรงนี้ไปตรงร้านราเมง คิมอยู่ไหน ทันเปล่า
อยู่จะใกล้ถึงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เราแบบกำลังไปเลยอะตอนเนี้ย
เราช้าๆไว้ให้ท่านผู้ชมได้เห็น
เห็นว่าเกิดตรงไหน
ใช่
เดี๋ยวเราใช้ลมหมอกไปดีกว่า
นี่ครับพอมาถึงร้านราเมงก็ลงมาตรงนี้เลยนี่จะเจอสนามบวกกันก็ให้วิ่งหลบมาแล้วก็ลงไปเลยครับ
เฮ้ยนายอยู่ที่เดียวกับเราเลยเหรอเนี่ย
แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ครับ นี่เดินมาตรงนี้นะครับไม่ต้องก็ได้ใครมีนกก็บินมา ชิวๆอ่ะ
แนะนำว่าเป็นโอบิโตะมากกว่า
ลงมาตรงนี้นี่นะครับตรงนี้จะเป็น ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เกิดสองหาง
ไป
นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เกิดสองหางพอเกิดสองหางใช่ไหม
สองอันจะมีหนึ่งอย่าง
ก็
โอเค
วิ่งมาตรงนี้นี่ครับตรงนี้จะเป็นที่เกิด
มันจะอยู่ที่ มันจะอยู่ระหว่างสองหางกับนก
เนี่ย นกเนี่ยตรงนี้นกเกิดตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะเกิดตรงนี้เลย นี่คามะสายฟ้าก็จะ
รีวิ มา PVP ตรงนั้นเนี่ยแหละ
เกิดตรงนี้ ไม่มันไอ้นี่ไงมันกินเวลาด้วยแหละ นี่ครับมันเกิดตรงนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะลองมาใช้คามะทั้งหมด PP ให้ดู ก็ใครที่อยากมาหาก็เวลาเกิดก็ประมาณเท่าไหร่
ประมาณตอน เวลาเดียวกับสองหางเกิดเลย
โอเคแล้วก็โอกาส
หรือ
drop
8:10
1 ทับเท่าไหร่
1/20
1/20นะครับ โอเคไปดูคามะต่อไปกันเลยต่อ โอเคท่านผู้ชมมามือต่อไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็น คามะดิน นี่อย่างเท่เลย
คำดินจะสวยที่สุด
คามะดิน
แต่ damage ไม่มัน damage ก็ประมาณเกือบจะแสนแล้ว ถ้าตีสัตว์หางเอาไปตีได้อยู่
ลองดู ปุ๊บ 40,000
แต่ถ้าตีกันถ้าตีด้วยกันเองแล้ว
40,000
เรามีโล่ป้องกันไงมันแบบเหมือนแบบ แต่ต้องเอาไปตีพวกสัตว์หางอ่ะ มันจะลดถึง80,000ถึง90,000
อันนี้40,000 สองรอบ อ่ะนายลองโจมตีแล้วมั้ง40,000นะครับก็ไม่ถือว่าแรง ก็พอได้อะใครที่แบบยังหาไม่ค่อยดี
เอาง่ายๆ84,000ตอน
ปาเดี๋ยวนำไปจุดเกิดกันดีกว่ามาตรงโฮคังเงะเหมือนเดิม อ่ะไป แล้วก็กระโดดมาตรงต้นไม้ครับแล้วก็พุ่งไป หาตรงโฮคังเงะให้เจอเอ้ยไม่ใช่หาตรงร้านก๋วยเตี๋ยวลงมา ก็ลงมาทางนี้ ใช่เปล่าวะคิม ใช่ปะ อ๋อแป๊บนะครับผมก็ลืมอยู่นั่นไงตรงนู้นใช่ ตรงนี้เลยจะเป็นจุดเกิดของดินนะครับ โอเค
ต่อเป็นคามะอะไรเอ่ย
ตรงนี้จะเป็น ต่อไปเป็นคามาไฟ ตรงนี้จะเป็นจุดเกิดของคามะดิน โอกาส drop เท่าไหร่เอ่ยคุณคิม
คามะเท่ากันหมดเลย1/20
1/20ไม่ใช่เวลาเกิดครับ
เวลาเกิดก็ประมาณ7:30
โอเค แต่เมื่อกี้แป๊บแต่เมื่อกี้ขออภัยนะครับแต่เมื่อกี้มีเสียงโทร
7:30
รบกวนขอโทษด้วย
หนึ่ง อ๋อ
ไป โอเคครับ ทุกคนก็มาต่อกันที่คามะไฟนะครับผมก็นี่ นี่ครับ ก็ลายก็สวยนะครับปอ อันนี้ไอพวกนี้ที่มาก็นะครับ แต่เมื่อกี้บ่นกันอยู่เลยครับ
เฮ้ยหยุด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 ก่อนดิหยุดก่อนดิ
มีอะไรครับ ผมอัดคลิปอยู่ครับคุณมายุ่งไม่ได้นะครับ
เฮ้ย
มาครับเรามาลอง
คืออะไร
damage กันนะครับผม ประมาณ
ใจเย็น
เข้าไปเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยมึงยืน
120,000 120,000เราเคยนับแล้ว
120,000นะ
130,000ที่จำ
คามานี้ก็ใครที่อยากจะหาได้ก็เวลาเกิด เอาผู้รู้ตอบดิเฮ้ยเวลาเกิด
5:25 นาที
เออเอ้ย5 โมงเออใช่ใช่5 โมงแหละถูกแล้ว
โอ้โหแย่งกันพูด
5 โมง
ก็
หนึ่งโอกาสเกิด1/20มันสาคาบานี้มันจะมีเริ่มต้นจะเป็น damage 11,000 100,000อะเริ่มต้นที่จริง damage มัน100,000บางครั้งบางมันจะสุ่ม damage มั่งบางครั้งอะ
มาเดี๋ยวเราพาไปที่เกิดกันเลยนะครับ
ไม่ คามาหน้าลูก ไปที่เกิด
มาให้ทุกคนมาตรงโฮครั้งนี้ก่อน แล้วก็ไปที่เกิดของ
บินบินเลยบินนายต้องบิน
เดี๋ยว
เก้า
ที่เกิด
กูนำ
หาง
ของเก้าหางก่อน แล้วก็จะเจอเลย เจอเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆล่ะ
เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้
เฮ้ย ฝากติดตามช่องด้วยนะ อย่าลืม
อ๋อเจ้าของรหัสก็ชื่ออะไรครับ
รหัสนี้ก็แจกด้วยนะ เอ้าจำไม่ได้จริงเหรอคิมไง
คิมคุง มันไม่ได้เกิดตรงเก้าหางนะครับมันเกิดข้างเก้าหางฝั่งนี้นะครับ
คิมคงเคส channel
มันจะเกิดตรงที่มันเคยเป็นสำนักเก่าก่อนที่จะโดนปิด
ำมันเกิดมันเกิดแถว
แถวนี้ครับแถวนี้
มันเกิดแถวคาถาแยก
เรียกเงาใช่ใช่ใช่
มันเกิดในตรงนั้นเลยอ่ะ
นี่ครับ มันเกิดตรงนี้
แถวคาถาแยกล่าง จำได้
เฮ้ย ใครก็ได้มาช่วยเราปั้นรหัสนี้หน่อย
อย่านี่ครับมาเกิดตรงนี้นะ
KGJ 102
นี่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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 
ตรงประตูเลยอ่ะ ตรงที่ประตู
นี่เนี่ย
เอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย ตรงนี้ มันจะเกิดตรงนี้เลยเนี่ย ตรงซอกเนี้ย ตรงซอกนี้ บางครั้งอ่ะ
ตรงนี้ นี่
เนี่ยมันจะเกิดตรงแถวแถวเนี้ย แถวแถวเนี้ย แถวเนี้ย แถวเนี้ย แถวถึงตรงเองอ่ะ
เราไปดูเมืองต่อไปเมืองลมกันเลย จะไปหาคำว่าลมต่อเลย โอเคครับ ต่อไปก็เป็นครามะลมนี่คามะลมเฮ้ยใจเย็น คามะลม นี่นะครับ
เดี๋ยวตามมาเลยนะ
มันเดี๋ยวมันแคบเกินไปลงมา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 
เดี๋ยวตามมาเลย เดี๋ยวตามมาเลย
เดี๋ยวลอง skill คามะลมก่อนคามะลมก็ลายก็สวย ไอ้ฐานอย่ากวน
ก็ประมาณ
ลายเหมือนกันกันดั้มเลยอะคามะลมอะทุกคนดูดิ กันดั้ม โอเคคามะลมความแรงก็ อุ้ย
40,000
40,000เหรอ
22,000ค่ะ
28,000อะประมาณนั้น
28,000
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเว้ย
ไปกินข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวมาไปกินข้าวแป๊บ
โอเค ท่านอยู่ไหน ขออภัยในเสียงหมาด้วยหมามันดุเกินไปรับไม่ได้ ท่านอยู่ตรงไหน
ก็ดู ขึ้นมาเลยตรงสะพานเนี่ย
ไม่เดี๋ยวตรงเจอกันตรงสะพานไหนวะ
สะพานเนี่ยกูมาถึงแล้วเนี่ยจุดเกิด
แป๊บนะครับท่านผู้ชม
มาเดี๋ยวบอกเดี๋ยว
กำลัง ตามมาเลยนะครับตรงโฮคางิแล้วก็
กูจุดเกิดตรงไหน
ขึ้นมาน่ะ นู่น ผมก็ไม่ค่อยรู้ทางหรอกอันเนี้ยเพราะผมไม่ได้ไปตีนานละ ผมหาสัตว์หางอย่างเดียวช่วงนี้หาแจก ไหนวะ ไหนวะทัน
เนี่ย มึงไปไหนมึงไปทางไหน
ถึงละ อยู่แล้วเจอแล้วอยู่นี่ สะพาน
ไหนอยู่ไหน
อยู่เนี่ยหลังมือ
เนี่ยไหน เออวิ่งตามมามาเร็ว
แป๊บ ทุกคนก็
เนี่ย
วิ่งตามมาเลยนะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อย
จุดเกิดก็จะจุด เกิดก็น่าจะประมาณนี้แหละ ที่จำได้
ใช่จุดเกิดตรงนี้ ความจำมันเริ่มเข้าแล้วนี่ครับจุดเกิดตรงนี้เลยนักวิ่งอ่ะ
เนี่ยจุดเกิด ก็ประมาณเนี้ยแหละ
นี่โอ้ยนอนดิสคอร์ด เดี๋ยวเตะน้องมิวออกเลย
ไม่รู้ดิไม่ใช่ตรงนั้นก็แถวๆเนี้ยแหละ
ใช่ไม่แถวๆนี้จำได้เคยมาตีพี่โทโทรุ ใครที่รู้จักช่องพี่เขาก็ไปติดตามด้วยกันแล้วกัน คิดซะว่ารีวิวช่องให้เขาเลย เพราะว่าเขาช่วยเราทุกอย่าง
ตัวรู้
มาลองใหม่ปุ่มปุ่มปุ่มเฮ้ยดอก20,000ไป3รอบ อ๋อคือถ้ายิงโดนแบบ
ประมาณ
หลายรอบก็จะเป็นดอกละ30,000ประมาณนั้นอะ โอเค
เดี๋ยวเราจะจบ
เดี๋ยวเหลือคามะน้ำโอเคไปเดี๋ยวเราพาไปดูคามะน้ำต่อเลย โอเค
เอามาน้ำก็เป็นของกูแล้วสิไม่เดี๋ยวกูรีวิวเอง
ครับ ไป ตัดไปที่คามะน้ำเลย ครับเปิดละ มาเรามาที่ น้ำกันโอ้ยดงคำมุยมาที่น้ำกันนะครับอันนี้ผมจะไม่ได้รีวิวเองแต่จะมีน้องมารีวิวไม่เรียกว่าน้องเรียกว่าเพื่อนก็ได้อะ เปิดคำมาน้ำ คามะน้ำนี่ครับจะเป็นแบบนี้ มีเข่าทุกคามะเลยนะ คามะนี้ใหญ่สุด อ่ะลองใช้ skill ใช้ skill เฮ้ย
เออเอา ก็มัน
20,000กี่รอบ 27,000
27,000
กี่รอบนะ
สาม
โอเค ลองใหม่อีกที
รอแป๊บ
ใครที่เข้า อุ้ยสอง
เอ้ยหลายรอบ
หลายรอบอยู่ ก็คำนี้โอกาส drop ก็1/30เท่ากัน แล้วก็เวลาเกิด แป๊บดูให้
หนึ่งทับยี่สิบ
เวลาเกิด 6:20
สิบแล้ว1/20ครับขอแก้หน่อย
โอเคค่ะ 6:20นะครับ โอกาสเกิดป่ะ คุณนำไปที่เกิดเลย แป๊บแป๊บแป๊บ เปิดโหมดวิ่งตามไม่ทันก่อน มา ไปเลยนำ ไปดิ ผมวิ่งตามคุณทันอยู่แล้ว
ขอเสียเวลาแป๊บนึง
ต้องรีบเพราะคลิปมันน่าจะเลยเวลาแล้วแหละ เปิดสักฐานแล้วก็เปิดไอ้เนี่ยวิ่งดิลองดู โคตรไวอ่ะ ไปครับน้ำ
เลย
ไงไวปะ
ไป
เวลาหาของใช้เทคนิคนะ
นี่ครับจุดเกิดเลยครับตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เลยอะ นี่ตรงนี้นะครับ
หมอก หมอกลง
ออกลงว่ะ โอเคครับส่วนใครที่ อยากเข้า Discord ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ ถ้าผู้ติดตามครบ 50 คนผมจะแจก ID ที่ปั้นมา
เหมือนเดิม แน่
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่คอมเมนต์แรกจะแจก1 ID นะครับผม โอเค
ๆไอดีเนจุเตะ เราจะไปแล้ว
ใช่ครับ
และเราต้องหาไอดีลองมาอีกแล้ว
โอเค คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ นี่ของขวัญก่อนจบ